เก้าอี้ใส่ไปข้างในเลย พร้อมยัง ผู้ภาคไปไหนผู้ภาคอ่ะพนมไปไหนละ เอาพนมมือโอมพร้อมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆ ถ้านอนคว่ำจำกันได้เลยนะเดี๋ยวมีเครื่องตุรกีกับท่าผีเสื้อ หายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้งจะได้ทำพร้อมเพรียงกัน โอ เราเห็นเสื้อแดงๆไหมเสื้อแดงๆนั่นเป็นศิษย์รุ่นพี่แล้วนะ เราทำตามเสื้อแดงเช็คส้นเท้าเลย เสื้อแดงๆดูถ้าเสื้อแดงทำผิดก็ ศิษย์น้องก็ทำผิดหมดนะ สามท่าแล้วก็ยกขึ้นมา ส่องกระจกดูว่าถ้าใครเหยียบขี้หมามามีกลิ่นไหมขี้แมวกินยังไง เขย่าเขย่าโยนทิ้งเลย แปะโปยเลยว่ามันแปะออกไหมหรือว่าไงปกติไหม ไปยืนด้านซ้ายมือเลยนะ โอ้ยอันนั้นดึงเสื้อ ตรงๆยืนท่าให้อย่าหลังโก่งนะเท้าซ้ายไปข้างหน้าเท้าขวาเหยียดตรงๆเท้าซ้ายงอๆหน่อยย่อเข่าหน่อย เช็คกระดูกสันหลังก่อนแล้วค่อยเช็ครูปสัก3รอบแล้วก็คลายนะ พอเช็คเสร็จแล้วก็คลายดูกล้ามเนื้อดูว่ามันตึงไหม ตึงมันแข็งไหมอันไหนตึงๆแล้วก็ขยับนะ เอาหนักๆหน่อยจัดหนักหน่อย บางคนจะเอาศอกลงกิ้งไปเลยนะ มีเมื่อวานเห็นมีคนศอกกล้านะ ไอ้รุ่นไหนรุ่นก่อนนะรุ่นก่อนโน่นนะที่เชียงใหม่ศอกนี่ต่ำ เอาคลายเสร็จแล้วขูดมะพร้าวเลย ท่านนอนคว่ำเราทำ3รอบแล้ววันนี้1รอบ2รอบ3รอบแล้วเราชำนาญแล้วบอกว่าเราเก่งแล้วเราจำได้ทุกท่าแล้วเป็นแล้วโอ้ยง่ายนิดเดียว1 2 3 4 5 10 15 20 25 30 31 32 33 34 35 36สลับข้างเลย เราทำแค่กันลืมกันลืม เราเป็น สลับข้าง คลายเลยคลายคลายด้านข้างคลายด้านข้างสัก3รอบ4รอบสลับข้างแล้วโอ้บางคนกำลังมันอยู่ยังเลื่อยอยู่ไม่คอไม่ขาดสักที เตียงสีน้ำเงินเนี่ยนะสลับข้างได้ละสลับข้างได้ละ แขนตรงบางทีแขนตรงอกผายไหล่ผึ่ง ยกตูดตูดแง้น อีกคนหนึ่งหุ่นไม่มีอ่ะกำลังเข้าน้ำหุ่นยังไม่มาโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมาตอนไหนแล้วก็ทำตามไปตอนนั้นเลยหลวงพ่อเปลี่ยนข้างแล้วหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อยังติดอยู่เดี๋ยวไม่ได้ทันฉันเพลแล้ว ถ้าสลับข้าง น้องเอาไม้ ไม่หูกัน ขูดมะพร้าวเลย นับสิ มายืนข้างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15 20 25 30 31 32 33 34 35 36โอ้โหครบเลย369งวดนี้ออกแน่ สลับข้างสลับข้างสลับข้างไม่ใช่ยืนบนเหนือศีรษะเลยขูดถ้าโม่แป้งละ ใครที่ทำเมื่อกี้ก็ โดดเลยนะกระโดดเลยไม่เป็นไรเราชำนาญแล้ว
โอเคนะครับ โม่แป้งนะครับ พี่เขา อยู่อันนี้อยู่ ใช่ โอเคโอ้กล้ามเนื้อดี เพลียกับเพลีย
เอาพิษออกด้วยจับโยนทิ้งด้วย
นะครับ นอนตะแคงซ้ายเยอะนะครับ
โอม
ซ้ายสูงกว่าเยอะเลย โอเคนะครับ โม่แป้งนะครับ นวด
เอาจัดคอจัดคอเลย
โอเค ต่อไปจัดคอท่านอนคว่ำนะครับผม เอามุมขวามือเราก่อนนะครับ
ขวามือขวามือขวามือ
มุม มาอยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ฝั่งขวามือ
นี่เนี่ยถูกแล้วถูกแล้วเรายืนถูกแล้ว
โอเค เอียงเสร็จปุ๊บ
ดูนั่นเสื้อเหลืองนั่นดูข้างหลังนั่น
ปล่อยสบายสบายนะครับ
หันหน้าเข้าหาเราหันหน้าเข้าเรา
ไม่เก่ง พอไม่เก่ง
ในขวาในซ้ายไม่รู้
หนึ่ง
ในขวาในซ้าย เอาเลย
ต่อไปนะครับ
หันหน้าเข้าหาเราสิหันหน้าเข้าหาเรา
สบายสบายโอเค
เลี้ยงให้ดูหน่อย
พอไม่เก่งปุ๊บ โดด
หันหน้าเข้าเราสลับนอนคว่ำไม่หันหน้าเข้าหาเรา
นอนคว่ำใช่ครับ ปึ๊บ
บางทีพี่เลี้ยงก็สลับพูดสลับไปสลับมานะ มือซ้ายมือขวานอนซ้ายนอนขวา แล้วเอาตัวเราเองว่า คนที่นอนก็ดูด้วยว่าคนที่ท่านี่โดดลงไหม มีคุณท่าคอเราเรียบเลย
ต่อไปเทพนมนะครับผม โอเค เทพนม
อ้าปากด้วย
อ้าปากนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม เอาเลยครับ ปึ๊บ
เอาคืนเลยเอาคืนเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคโอ้เสียงดังฟังชัดเลย นะครับ โอ้ ต่อไปท่าผีเสื้อนะครับผม ขยับมาท่าผีเสื้อ ผีเสื้อวางบิด บิดหมุน กระแทกนะครับ โอเค ปึ๊บโอ้
เอาตุรกีไปเลยถ้า
โอเคต่อไปตุรกีนะครับท่าตุรกีเลย บีบ มือประสานท้ายทอย บีบให้มันตึงนะครับบีบให้มันตึงคือบีบปุ๊บก้มหัวลงปุ๊บก้ม ลง นี่ไม่ต้องก็ได้ครับได้ละ เนี่ย ก้มหัวลงได้ปุ๊บโอเค ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ครับคล่อมได้คล่อมได้ปุ๊บ ท่าตุรกีบีบมือประสานท้ายทอย ปุ๊บยกบีบบีบก้มขึ้นอันนี้บีบอีก โอเคครับขึ้นเลยครับขึ้น ใส่เลย ใส่หนึ่งสองสาม ลั่นไหม อ๋อ อ๋ออันนี้มันแข็งไปหน่อย ใช่ใช่มันต้องนิ่มหน่อย ใช่ใช่ใช่ โอเค ท่าตุรกีก่อน โอเค ถ้าตุรกีเสร็จถ้ายิงธนูนะครับโอเคจัดเอวท่านอนคว่ำ นะครับ จัดเอวท่า นอนคว่ำครับถ้ายิงธนูหนึ่งสองสามปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาแรงเอาแรงแรงเลยเอาแรงแรงเลยเขาบอกเอาแรงแรงเลย นะครับ กระตุกแรงแรงเลยปุ๊บ หนึ่งสองสามปุ๊บ ปุ๊บ โอเคปุ๊บ โอเค ได้ครับ ทำเสร็จปุ๊บทำอีกข้างหนึ่ง โอเค ใช่ใช่ปึ๊บ มือจับตรงนี้ โอเคหนึ่งสองสามปึ๊บ สามโอเค ครับเฮ้ยอันนี้หนึ่งสองสามโอเค ครับ สอบ หนึ่งสองสาม ครับ เหมือนกันท่าเหมือนกันครับ ครับ ต่อไปกดจุดเวยจง กดจุดเวยจงนะครับโอเค ครับ โอเคกดจุดเวยจงนะครับ โดนไหม เอา แต่เนี่ยเจ็บเจ็บกว่าเวยจง ตรงกลางนะครับ ครับโอเค ต่อ พอกดจุดเวยจงปุ๊บ บิดซ้ายบิดขวาใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ท่าเสริมเมื่อกี้ครับเอาเข่ารองแล้วก็ยกข้อเท้านะครับ โอเค ครับจับข้าวต้มมัดนะครับ ก็ยัง ปุ๊บ ปุ๊บหนึ่งสองดึงขึ้นเลย โอเค เขย่าเขย่าเลยดึงขึ้น โอเคครับ อ่า ครับโอเค ปึ๊บ เอาจับนี้นะ จับ พอโอเคปุ๊บ ครับโอเค ต่อไปถ้า จัดอะไรนะจัดเบ้าสะโพกอะครับ ยกขาขึ้น
สลักเพชร
สลักเพชรครับ อันผีเสื้อสลักเพชรนะครับโอเคยกขึ้น
ยกให้สุดๆให้ยกให้ไปถึงสุดๆเลย
โอเค เอาโอเค ขึ้นมา โอเคครับแล้วก็ผีเสื้อโอเคครับ หนึ่งสองสามกด บิดกระทบบิดแล้วกระแทกลงเลย ปึ๊บโอเคครับผม โอเคได้ครับ โอเคสลับข้าง โอเค บิดนิดหน่อยปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้ ได้ โอเคครับโอเคปุ๊บโอเค ต่อไปเราจะ แก้รองช้ำนะครับโอเคขึ้นบนเตียงนะครับเตะส้นเท้านะครับ ถ้าคนไหนสูงก็ให้ขยับขึ้นไปหน่อยนึง โอเค
ยาวๆหน่อย
ล็อกนิ้วโป้ไว้นะครับเอาเท้าข้างหนึ่งล็อกนิ้วโป้ไว้เหยียบคลายก่อน เหยียบคลายก่อน เหยียบคลายก่อน ข้างหนึ่ง
หน้า
ไม่ต้องเนี่ยเหยียบคลายนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวใช้นิ้ว คลายฝ่าเท้าให้เขาแล้วก็เตะเลยนะครับ ล็อก
เตะแรง
ข้างนี้ล็อก ล็อกแล้วข้างนี้เตะ โอเค ครับเตะตรงๆปุ๊บปุ๊บ โอเค ได้ เตะได้ไหม โอเค ถ้าจะให้มันปี๊ดถึงสมองก็เตะแรงนิดนึงนะครับมันจะเล่นถึงหัว โอเคไหม อ๋อ อย่าใช้ฝ่าเท้า ใช้ฝ่าเท้า เนี่ย แล้วเตะเอาฝั่งนู้นเตะ ไม่ใช่เอาฝั่งนู้นล็อก
เราเตะซ้ายใช้เท้าซ้าย เราเตะข้างซ้ายแล้วใช่ไหมใช้ข้างซ้ายเตะข้างขวาเหยียบ ข้างขวาเหยียบ ถ้าเหยียบอย่างเงี้ยแล้วก็เตะเตะเตะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สลับขาสลับขา
โอเค ต่อไปใครทำเสร็จนอนหงายรอเลยครับ เอาตรงเนี้ยครับคอ โอเค โอเค ตอนนี้คลายกล้ามเนื้อคอนะครับ เช็คกล้ามเนื้อคอ
ผ่อนคลายเลยคนไข้หลับไปเลยไม่เป็นไร นั่งลงไปเลยไม่ได้ หัวไม่ใช่ของกูแล้วตอนนี้ของเขาแล้ว ปล่อยไปเลยจะทำอะไรก็ต้มยำจะเอาไปแกงอะไรอะไร เดี๋ยววันนี้มีน้ำพริกด้วยจิ้มน้ำพริกด้วย
โอเค ต่อไปยืดกล้ามเนื้อคอนะครับ โอเค ใช้